เคลิซี่ อิเฮียนาโชและเบรนแดน ร็อดเจอร์ต่างมีชื่อเข้าชิงรางวัลต่างๆของศึกพรีเมียร์ลีกประจำเดือนมีนาคม โดยอิเฮียนาโชเป็นหนึ่งใน แปด ผู้เล่นที่มีชื่อเข้าชิงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของ อี เอ Sport Player of the Month ร่วมกับอันเดรส คริสเตนเซนจากเชลซี แฮร์รี่เคนจากท็อตแนมฮอสเปอร์ ริยาดมาเรสจากแมนซิตี้ เจสซี่ลินการ์ดจากเวสต์แฮมยูไนเต็ด เลอันโดรทรอสซาจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน อิลลันเมริเย่จากลีด และลุคชอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อิเฮียนาโชยังมีชื่อเข้าชิงรางวัลประตูยอดเยี่ยมประจำเดือนมีนาคมของ Budweiser Goal of the Month Award จากการยิงวอลเล่อย่างสุดสวยในเกมพบกับเบิร์นสลีย์ ขณะที่เบรนแดน ร็อดเจอร์มีชื่อเข้าชิงรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนของ Barclays Manager of the Month โดยผู้เข้าชิงคนอื่นได้แก่ แกรมพอตเตอร์จากไบรตัน โทมัสทูเคิลจากเชลซี และโอเลกุน่าโซชาจากแมนยูไนเต็ด นัมบลิตเมนดี้ มิดฟิลด์ตัวรับจากเลสเตอร์ซิตี้ได้ประเดิมสนามให้กับทีมชาติเซเนกัลเป็นนัดแรก โดยออกสตาร์ทเป็นตัวจริง พร้อมสองดาวเตะอย่างซาดิโอมาเน่จากลิเวอร์พูลและชีคูคูยาเต้จากคริสตัลพาเลซ ในเกมที่บุกไปเสมอกับทีมชาติคองโก ศูนย์ศูนย์ ในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนัดที่ ห้า ของกลุ่ม ไอ สถานการณ์ในกลุ่มนี้ ทีมชาติเซเนกัลมี สิบสาม คะแนนจาก ห้า นัดนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม โดยคองโกตามมาเป็นอันดับ สอง ที่ แปด คะแนน เชนฟลินต์กองหลังดาวรุ่งจากเลสเตอร์ซิตี้ชุด ยู ยี่สิบสาม มีชื่อเป็นตัวสำรอง แต่ไม่ได้ถูกส่งลงสนามให้กับทีมชาติไอร์แลนด์ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ในเกมอุ่นเครื่องที่เอาชนะเวลไปได้ สองหนึ่ง เช่นเดียวกับยาคูฟ สโตลาซิก นายทวารจากทีมชุด ยู ยี่สิบสาม มีชื่อเป็นตัวสำรองให้กับทีมชาติโปแลนด์ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด แต่ไม่ได้ถูกส่งลงสนามในเกมอุ่นเครื่องที่ชนะซาอุดิอาระเบียไป เจ็ดศูนย์ พรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดเผยว่าตั้งแต่ก่อนเริ่มฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปจะมีการเผยแพร่คู่มือโหม่งบอลในการฝึกซ้อมของเกมระดับอาชีพ เป็นผลจากความกังวลด้านสุขภาพของนักเตะที่อาจมีความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บที่สมองในระยะยาว ผลการวิจัยที่สกอตแลนด์ปี สองพันสิบเก้า พบว่านักเตะอาชีพมีความเสี่ยงที่จะป่วยจากโรคระบบประสาทมากกว่าคนทั่วไปถึง สาม เท่าครึ่ง สอดคล้องกับอาการป่วยของนักเตะดังในอดีตที่เป็นโรคทางสมองเช่นบ๊อบบี้ชาลตันแชมป์โลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ที่เป็นโรคความจำเสื่อม รวมถึงสมาชิกชุดเดียวกันอีก สี่ คน น็อบบี้สไตล์ แจ็คชาลตัน มาร์ตินปีเตอร์ส และเลวิลกิน ที่เสียชีวิตจากโรคทางสมองเช่นกัน พรีเมียร์ลีกจะเผย สอง งานศึกษาเพื่อกำหนดข้อแนะนำเกี่ยวกับการโหม่งบอลสำหรับผู้ใหญ่ คาดว่าจะนำมาใช้ก่อนฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง คู่มือนี้จะเป็นที่ยอมรับทั้งจากพรีเมียร์ลีกและ เอฟ เอ หลังได้ปรึกษากับสโมสรต่างๆ ผู้เล่น ผู้จัดการทีมและกลุ่มแพทย์ สนามอาวิวาสเตเดียมในกรุงดับลินไอร์แลนด์มีสิทธิ์ถูกตัดสิทธิ์จากการเป็นสนามที่ใช้การแข่งขันยูโรรอบสุดท้ายเพราะสถานการณ์ที่ต่อเนื่องกับโควิด สิบเก้า เดลิเมลสื่ออังกฤษรายงานว่ายูฟ่ามีความกังวลเรื่องการอนุญาตให้แฟนบอลเข้าสนามในศึกยูโร สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายณสนามอาวิวาสเตเดียมเพราะรัฐบาลไอริชดำเนินการปลดล็อกดาวน์ช้ากว่าสหราชอาณาจักรเนื่องจากยังมีอัตราผู้ติดเชื้อสูงและการฉีดวัคซีนมีจำนวนจำกัด รายงานข่าวระบุว่ายูฟ่าจะยืนยันแผนการอนุญาตให้แฟนบอลบางส่วนเข้าสนามในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ในวันที่ เจ็ด เมษายนและจะเป็นการยืนยันว่าสนามอาวิวาสเตเดียมจะยังได้รับการต้อนรับศึกยูโร สองพันยี่สิบ รอบสุดท้ายตามแผนการเดิมด้วยหรือไม่ ขณะที่สนามแฮมเดนพาร์คของสกอตแลนด์ก็ตกอยู่ในความเสี่ยงไม่แพ้กัน สำหรับอาวิวาสเตเดียมในกรุงดับลินถูกกำหนดให้ใช้งานใน สาม เกมรอบแบ่งกลุ่ม อี ระหว่างโปแลนด์สโลวาเกีย สวีเดนพบสโลวาเกีย และสวีเดนพบโปแลนด์และอีกหนึ่งเกมในรอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสุดท้าย เธียร์รี่ อองรี อดีตดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสและอาร์เซนอลประกาศเลิกเล่นโซเชียลมีเดียจนกว่าจะมีการจัดการกับกลุ่มคนเหยียดผิวที่สมน้ำสมเนื้อ ช่วงที่ผ่านมาแข้งดังหลายคนต่างตกเป็นเหยื่อการโดนเหยียดในโซเชียลมีเดียมากมายไม่ว่าจะเป็นวิลเลียน วิลฟรีดซาฮา ลีเจมส์รวมไปถึงเอียนไรท์